โห อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย อยากเล่นอ่ะ ไปบอกพี่ชิวดีกว่า พี่ชิวอยู่นี่นี่เอง ไปบอกพี่ชิวดีกว่า พี่ชิว
มีอะไรน้อง
น้องอยากเล่นอันนี้อ่ะ
โหน้อง มันยากนะ จะไหวไหมเนี่ย ไปขอแม่ดิ
พี่ชิวซื้อให้หน่อยดิ
ไม่เอาอะน้องเล่นไม่ได้หรอก ซื้อไปแล้วก็เสียเปล่า ไม่เอา
ก็ได้ ไปหาพี่ชิงดีกว่า นั่นไงพี่ขิง ไปขอพี่ขิงดีกว่า
มีอะไรเหรอน้อง
พี่ขิง ซื้อไอ้นี่ให้หนูหน่อยดิ
อะไรเหรอ
ไอ้นี่ไง
โห แล้วน้องจะเล่นเป็นเหรอ
ไม่เป็นก็ฝึกดิ พี่ขิงก็สอนหนูดิ
ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวโดนแม่ตีอีก ไปขอแม่ดิ
โห แม่จะให้อยู่เหรอ ไปขอเฮียก็ได้
เดี๋ยวก็โดนแม่ตีอีกอ่ะ
เฮีย
มีอะไรน้อง
น้องอยากเล่นไหมเนี่ย
อืมน่าเล่นอะทำไมไม่ไปขอแม่อะ
แล้วก็รู้อยู่ว่าแม่ไม่ให้ พี่ชิวก็ไม่สนใจ พี่ชิงก็ไม่ให้
เออ ขอแม่ แม่ก็คงไม่ให้หรอกเนาะ แล้วพี่ชิวกับพี่ขิงอะไม่สนใจเลยเหรอ งั้นตามเฮียมา เฮียยังพอมีเงินเก็บอยู่ เดี๋ยวเฮียซื้อให้
ขอบคุณครับเฮีย แล้วพูดอย่างนี้แล้วน้ำตาน้องจะไหล ไม่เสียแรงเลยที่เกิดมาเป็นน้องเฮียเนี่ย
แม่ก็พูดไป
พูดจริง
ไป ครับตัง อีซ่าได้ของแล้ว
ไวจริงๆเลยสั่งของแอปนี้
ใช่ดิน้องแอปเนี้ยจะสั่งประจำเนี่ยส่งโคตรไวเลยปะกลับไปเล่นกันดีกว่า
อะไรเงี้ย
ปะ ได้เร็ว โหแป๊บเดียวเองอ่ะฝนตกแล้วอ่ะปาไปดู
ใช่ อะไรเงี้ย
เปียกหรือเปียก โอ้ เป็นอย่างนี้นี่เองอ้าวน้องจะเล่นได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะเฮีย
โอ้โห
น้องอยากเล่นอ่ะ
มีสองล้อเลยอ่ะ
ใช่
อีกอันนึงอ่ะ โอ้โห
ทำไมมันเบี้ยวอย่าง
มันเป็นอย่างนั้นแหละ ดึง
เฮ้ยน้ำขิง ชิต้าซีซ่าเล่นอะไรกันอะ
ไม่รู้อ่ะ
ไปดูกันมา
ลิซ่าเรียกว่านะว่ามันต้องขึ้นอย่างนี้แล้วก็ถ่ายแล้วก็อันนี้ตาม
เฮ้ยอะไรมาเล่นกันอะ
ก็ที่น้องขอให้พี่ซื้อให้ไง
อ้าวแล้วใครซื้อให้อ่ะ
เออใครซื้อให้อ่ะ
หนูไงเอาตังค์ในกระปุกอะซื้อให้น้องหนูเห็นว่าน้องอะอยากได้
รอ
ก็เวลาเราจะซื้ออะไรจะทำอะไรอะน้องอะก็ช่วยปิดบังแม่ตลอด หนูอะเห็นว่าน้องอยากได้ถ้าไปขอแม่ก็คงไม่ได้หรอกหนูก็เลยเอาเงินที่หนูเหลือซื้อให้น้อง
โอ้โหพูดแบบเนี้ยพวกพี่รู้สึกผิดเลยอะ
อืม
ไม่เป็นไรหรอกพี่ขิงพี่ชิว
พี่ขอโทษนะที่พวกพี่อ่ะไม่สนใจน้องอ่ะ
ใช่พี่ก็ขอโทษเหมือนกันแต่พวกพี่อะช่วยน้องฝึกเองก็ได้
อืม
ดีเลยน้องอยากเล่นแล้วอ่ะ
ไปพาเราไม่ฝึกกันไป
ไป
ไปเลยน้อง
เร็ว
เดี๋ยว อ่ะน้องอ่ะลองดู
เหยียบค่อยๆนะ
ค่อยๆขึ้นไปก่อน
อีกทางหนึ่ง หยุดล้อก่อนหยุดล้อก่อน
อึ๊บอึ๊บอ่ะขึ้นไป
อ่ะขึ้นเร็ว
อีกข้างนึง
พร้อมยัง
เออยืนก่อนยืนก่อน
จะปล่อยแล้วนะ
โอ้
อย่าเพิ่งปล่อยน้อง
ย
ให้น้องทนก่อนน้องลอง
จะปล่อยล้อนะใจเย็น
ลอง
โอเคยังปล่อยล้อแล้ว
ลองปล่อยมือลองปล่อยมือ
เอ้ย กลัวโดนเหยียบ
เฮ้ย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 ลื่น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 
เฮ้ยเฮ้ย ค่อยๆไปอ่ะเหยียบล้อก่อนอ่ะฝึกก่อน
เออ
โอ้ย
เฮ้ยค่ะเราไม่ทำมาแล้วเอามาใกล้ๆกันดิเดี๋ยว
ยืนตรงนี้น้องยืนตรงนี้ เอาใหม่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 ใจเย็นใจเย็น
นั่นแหละเอ
ไป
ไปค่อยๆไปค่อยๆไปเออจะล้มจะล้ม
ยืนตัวตรงยืนตัวตรงขาดีๆทำขาดีๆ
น้องยืนตัวตรงๆเร็ว เออ
โอเคยัง
ไปเร็ว
ไปไปลองขยับดู
โอเคยัง
ลองมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
จะปล่อยล้อนะหนึ่งไปละ
ลองขยับดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยค่อยๆค่อยๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะ เด็กๆทำอะไรอยู่เนี่ย แต่ก็ว่าไปเวลาทำอะไรด้วยกันอ่ะมันก็น่ารักดีแฮะ
เฮ้ย
ว่าแต่เอาอะไรมาเล่นกันอีกเนี่ยไปดูสิ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เล่นอะไรกันอีกอ่ะ
ช่วยแล้วแม่มา
สวยแล้วงานนี้ใครรับผิดชอบอ่ะ
นั่นดิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูรับเอง
เอาอะไรมาเล่นกันอีกเนี่ย
อันเนี้ยเขาเรียกว่า freeride skate อะแม่หนูเห็นว่าน้องอยากได้หนูก็เลยซื้อให้อะแม่
อีกแล้วเหรอ
โดนแน่ๆ
โดนแน่ครั้งเนี้ย
เออโดนอ่ะก็โดนแล้วกัน
อ่ะเล่นกันดีๆแล้วกันเดี๋ยวแม่ไปหาอะไรให้กิน
เฮ้ยรถเฉย
ไม่โดนตีได้ไงอ่ะ
แม่เป็นไรปะเนี่ย
พี่ชิวเล่นต่อดิแม่ไม่ตีละจ่าดีรออะไรอ่ะเฮ้ยหนูขอเล่นหนูขอเล่น
I get caught up in emotions. In my head, I got explosions. Now I'm drinking these mimosas every day. Yeah. Now I'm going to extremes. Every time I get these feelings. Who's got the amphetamines? Yeah, yeah. Oh, oh. I'm spiraling down to the ground. Like lost and I'll never be.